สวัสดีครับ วันนี้ช่องเบิ่งคักๆ Channel ก็สิพาทุกๆท่านนะครับ มาพบกับเรื่องเล่าของ ความเป็นมาเป็นไปของผีพรายนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ผีพรายส่วนใหญ่นะครับจะมีถิ่นที่อยู่ในน้ำมากกว่าบนบกนะครับ เชื่อกันว่าเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดตามลำดับของดวงวิญญาณที่ สามารถปรากฏให้รับรู้ได้ก็คือ พราย ภูต ผี ปีศาจนะครับ ส่วนใหญ่มักจะมีที่มาจากการหมักหมมของซากพืชซากสัตว์นะครับ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆนะครับ ดวงจิตวิญญาณนี้มักจะแสดงตน มีลักษณะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวนะครับ เป็นดวงไฟสีเรืองแสงนะครับ มักปรากฏตัว เวลาช่วงประมาณ6โมงเช้าเที่ยงวัน แล้วก็6โมงแลงเที่ยงคืนนะครับ มักสิอยู่ในคลองหรือแม่น้ำที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ เมื่อจับเหยื่อได้เนี่ยก็จะเอาร่างเหยื่อที่ไร้วิญญาณเป็นร่างของตน แทนนะครับ ผีพรายส่วนมากเนี่ยจึงจะปรากฏเป็นลักษณะของเป็นผีพรายผู้หญิงนะครับ นางไม้บางที่ก็จัดพวกผีพราย จัดกับพวกผีพรายได้เช่นกันนะครับโดยนางไม้เนี่ยจัดว่าเป็นพวกผีพรายชนิดหนึ่งนะครับ เช่นพรายตะเคียนพรายตานีเป็นต้นนะครับ หรือแม้แต่ผีทะเล หรือผีน้ำก็จัดเป็นพรายด้วยเช่นกันนะครับ เช่นพรายทะเลพรายน้ำแต่ว่าพรายน้ำเนี่ยที่เป็นฟองผุดๆขึ้นมาจากน้ำนั้นก็เป็นคนละอย่างกันนะครับ ว่าบ่แม่นผีพรายนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็ยังปรากฏผีพรายด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือ โหงพรายนะครับ แต่ในเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นผีผู้ชายมากกว่านะครับ นางพรายเนี่ยเป็นปีศาจทะเลจะเป็นพรายสีเขียวนะครับ หางเป็นเงือกคล้ายๆปลา เป็นปีศาจผู้หญิงที่มักล่อเหยื่อนักเดินทางสมุทรให้หลงทางนะครับ แล้วก็ ให้เกิด ประสบภัยแล้วก็เกิดหายนะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับผีพราย ซึ่ง ข้อมูลนี้ก็มาจากเว็บไซต์ Wikipedia นะครับ เป็นสารานุกรมเสรี เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ สามารถมาหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นี้นะครับ กาท้ายนี้ก็ช่องเบิ่งคัก Channel ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ